สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเด้อนี่มาล่าสุดนะคะ แนวทางโค้งสุดท้ายปู่สี่ศูนย์วงกลมบนล่าง เม็ดเดียว พิจารณาด่วนๆเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอ่าแอดตามแนวทางปู่สี่ศูนย์ให้แล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อโค้งสุดท้ายนะคะ ปูวงกลมบนล่างค่ะ
อ่าเนาะสำหรับงวดนี้
หนึ่งธันวาคม
หนึ่งธันวาครับผมเนาะอ่าที่เป็นตัวใดชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับบนล่างสำหรับงวดนี้ครับผม
ค่ะปู
ตัวเน้นมันคือตัวนี้
ได้ละปู
หืม
บนเน้น
เอา
เป็นยังละปูนั่นหลอกอีกแล้วบ่ปู
เอาที่มีหลายอันกระดาษให้ปูหืม
เบิ่งในวงกลม
ตัวนี้หน่อยเนี่ยบ่ปู
แมน
ดูมึงเอฟจะขยายให้ดูหน่อยสิ
อ่ะ อืม
มันจะเป็นตัวตรงตรง
ตรงตรง
คือหกสี่
แมน แมนตรงตรงเฉพาะบนแน่หันเบิ่งดีๆเด้
อืม เอาชุดบนที่ครับปู
เมื่อกี้หกสี่มันออกบนข้างล่างนี่
ล่าง
โอ
ลาง้
ของปู
บานนี้บนตรงๆนะบานนี้
บนตรงตรงสามชุดมันจะชนกันที่
เอา
สามเก้า
อื
มันอะไรเนี่ยของปูสามเก้าสามศูนย์
ม อยู่นี่ก็ครับ
มันจะเป็นสามเก้าห้าเก้าเห็นป่ะ
สาม
สามเก้าห้าเก้า
งานสองชุดมันส้นกันมาส้นตัวนี้มันจะส้นอยู่ที่ตัวเดียวเห็นป่ะตัวที่เข้าขึ้นไว้
เก้าห้า
ทั้งบนทั้งล่าง
ตรงตรงมันจะเป็นตัวกลับ
อืม ครับผมโอ้อันนี้สองสูตรแม่นบ่ปูนี่นี่สูตรเทิงสูตรใต้แล้วชนกันสามเก้าห้าเก้า
แมน นั่นละที่หกห้ายังไม่หลุดจะมีอยู่สองคู่นั่น
อื ม
มีอยู่สองคู่กันเนาะเทียบสุดที่สามที่เขาว่างลงไปสุดที่สามนี่มันสุดสุดที่เขาว่างไปที่แรกนี่
ครับ
สถิติมันอยู่ที่งวดงวดที่สี่สิบเอ็ด
อืม
งวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับผม
มันจะเขาเอาสองสูตรนี้ไปส้นมันจะเป็นที่ห้าเก้ามา
อืม
<laughs> ถ้าสูตรได้สูตรหนึ่งผิดมันจะเป็นสามเก้าเลย
อื
โอ้สามเก้า
ม
เท่านั้น
คือโล่งใส่อย่างเดียวเลย
<laughs> ถ้าสามสามชุดนี่
ครับ
มันจะเป็นสามสูตรสามชุดเห็นบ่มันจะมาส้นกันที่เฮาว่าบนนั่น
ครับผม อ่า
กลับได้เห็นบ่
ครับผม
อันน่ะ
เก้าห้าห้าเก้าอย่างนี้สิปัว
แม่นบานี้มันจะเป็นตัวตรงๆเข้ามันบานี้
ครับผม
สองสูตรนี่จะเป็นตัวตรงๆแต่เฮามาเทียบสูตรที่เฮาว่างลงไปมันจะเป็นห้าเก้าเห็นบ่
อืม อืมที่แน่ก็คือบน เน้นตัวนี้ เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ปีหกห้ายังไม่หลุดเลยเนี่ย
ครับผม
ต้นให้งวดแรก
อืม
มันจะเป็นงวดแรกสถิติอยู่ที่ งวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับผม
สองสูตรนี่ ปีหกห้ายังไม่หลุด
ครับผม
ส่วนแล้วมันจะได้สองคู่
อื
สองคู่
ม
อืม
ตรง แบบก็ต้องกลับ
อืม ห้ามกลับด้วย อ่าพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะ อ่า ท้ายสุดแล้วบ่มีบ่มีเด็ดก็ดีอีกแล้ว
อืม แอดมาแอดมาพร้อมโค้งสุดท้ายเลยจะได้เห็นวัตถุตัวเดี๋ยวสิว่าว่าเห็นของปู
อ่า มีทั้งบนทั้งล่างก็คือ
อืมแม่น
อ่าชุดนี้ชุดนั้น
อืม
เนาะพี่น้องเด้อ
หลักสิบมันจะเป็นสามกับห้า
หลักสิบสามกับห้า
สิบสามกับห้าเฉพาะบนเนาะปู่
อืม
นะ
ล่างเก้าเอา หลักหน่วยนี่จะเป็นเก้าเม็ดเดียวมันจะได้สามเก้าห้าเก้า
โอ้
มันมีอย่างไร
คือเก่าคือหลักหน่วย
อืม
เนาะสามกับห้ายืนหลักสิบนั่นสิบ่ปู
อืมมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม
อืม
โอ้ก็คือ ตัวอื่นบ่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว มีซ้ำนั้น
<laughs>
ส่วนล่างกับ
ครับ
แทมแทมแทม
ซ้ำนั่น
อ่า
ส่วนล่างไม่ซ้ำนั่น
ล่างก็ให้มาตะตองวัด
ล่าง อ่า
เขียนเท่ยเดียวแล้วเลย
เห็นทีเดียวบ่
ขันห่อสามขันห่อสามสูตรส้นบนมันจะได้สามจะได้ห้าเก้าตัวเดียว ตัวร่องมันก็คือ
อืม
ห้าเก้าเนี่ยตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
เท่านั้นเห็นแล้ว
อ
เหลือืเม็ดเดียววะ
ม
ปูเก้าเจ็ดบ่หันปู คือเป็น
มันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าหก
เก้าหนึ่งคือเก้าเนี่ย อ๋อเก้าหนึ่งล่างเก้าหนึ่งเด้อ
เก้าเจ็ดเก้าแปด
อืม
เต็มสูตรแล้วหันล่าง
ชุดเต็มเนาะปูน่ะเนาะ
เต็มมีสี่คู่ตรง
ครับผม
เลขสูงตัวนี้
ๆที่หกห้ายังไม่หลุด เข้าพิจารณา
อืม เอาดีตลอดปีว่าพี่น้อง
มันจะมีรางจะมีอยู่สี่สุด
ที่เดินดีตลอดปีบ่สิปีใหม่แล้วนี่
อืม
อืม
ถ้าห้องเน้นเก้าหกมันจะ มันจะมา มันส้นแล้วนะ
ครับ
มันจะเป็นสี่สูตรมันจะส้นกันที่เก้าหก
โอ้สี่ศูนย์เลย
แม่น ถ้าห่อสองสูตรส้นมันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้า หก
โอ้เขาจะ
เฉพาะลางเนี่ย
โอ้สองสูตรชุดนี่มีมีสองสองใส่มีสองตัวเลือก
แม่นแต่ว่ามันหนึ่งดับหกดับสิบหน่วยงวดที่หนึ่งร้อยสิบหก
<laughs>
มันเลยเป็น เด่นชนดับ
เออ
<laughs> งวดนี้แปลก
อ่าตัวเด่นแต่ว่าส้นดับเตี้ย
เด่นชนดับบ่ปู
เด่นชนดับเลย
โอ้สโลแกนเพิ่นคือคักแต่ว่า
อื ม
เด่นชนดับเฉพาะ
เอามีชัยให้มีชัยให้เลือกกี่ดอก
เลขล่างล่ะ เท่ากันแต่ในวงกลม
ครับผม
ก็ได้
งวดที่เราก็บอกแล้วเนาะปูเนาะ
อ่า
หกสี่หกสี่อยู่ปูก็ได้
อืม
บนมันจะมีอยู่ สามเก้าห้าเก้านี่แหละ
สามเก้ากับห้าเก้า
มีอยู่สอง คู่
ตัวตัวเด่นเด่น
แม่น
สาม
บัดนี้เขาเลยเอาเด่นส้นเด่นเลยเด้บนตัวที่เขาขึ้นสกอร์บอร์ดให้นี่
ค่ะ
ครับผม
เฉพาะ เฉพาะเก้ากับศูนย์นี่ เก้ากับศูนย์มันจะเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
เก้ากับศูนย์
ครับ
สี่กับห้าจะเป็นงวดที่ สี่สิบแปด
ครับผม
อืม
เขาเลยมาจับคู่ไว้
อ
งวดก่อืนเขาหาเหล็กเด่นนะ
ม
อืม
งวดก่อนมันมันส้นเก่า
ค่ะ
ครับผม
งวดนี้มันบ่ส้นก็เลยจับคู่กัน
ค่ะ
อืม
คัน คันมันเดือดต่อมันจะเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
อืม
ครับผม
มันจะเป็นนั่นแต่มันไปกับได้ บน
อืม
มันเขาแล้วมันเน้นตัวตรงๆมัน ก็คือ สามเก้าห้าเก้าเนี่ยเอาไปเน้นมันเลยเหลืออยู่แต่ห้าเก้าเห็นบ่
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
คือไปส่วนเลขดังให้เจ้าคักแท้
อืม
เขาเน้นตามสูตรที่บ่ได้เน้นตามเขาเจ้า
อืม
แมนแมนอยู่ของปูกับวง
กระสุด
ว่าบางนึงแห่งหกสี่หกขาอยู่ผู้
สูตรมันเดิน
อ่า
เดียว
วันนี้มันก็มีอยู่สองคู่ลาง
<laughs> เจ็ด ครับผม
มันคันเฮาเด็กเด่นมันจะเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าหก
อืม
มันเมื่อเฮา อีกสูตรหนึ่งมาส้นมันจะได้เก้าหกเก้าเจ็ดสูตรหนึ่งมาส้นจะได้เก้าศูนย์เก้าหก มันเลยเด่นสุดๆคือเก้าหก
อืม เออมันชนสุดๆเลยนะปูเนาะ
ในตัววงกลม แต่ว่ามันยังดับ
โอ้ เด่นชนดับฟังวันนี้ปูว่า
มันเป็นอะไรบาดนี่เตี้ยที่เป็นอะไรสัตว์เตี้ย
แต่ว่าล่าง เด่นส้นดับเป็นแปลกๆแปลกว่าแปลกเขาก็เน้นตามสูตร
อื ม ครับผม
รัฐบาลบ่มีบ่มีเด็กดับ
อ่า แม่นปูบ่แน่บ่นอนดอกเนาะ
เขาเน้นตามสูตร
อ่าเฮาเฮ็ดสูตรเคยเข้ามาก็เฮาก็เน้นเอานำสูตรนี่แหล้ว
อืม
อ่าสิเป็น
ล้วนแล้วแต่มีแต่สูตรดีๆ
อ่า
ส่วนบนก็วงกลมให้แล้วเน้นตัวกลับของมัน
อืม เน้นตัวกลับ
นี่ฟังเราบอกดีๆได้อมาเฮงเด้อเห็นตัวกลับมาจะได้ปูว่า
<laughs> เออ
เฉพาะบนเด้
อ่า
เฉพาะบน
บนมันมีแต่หาเก้าเห็นบ่
ครับ
คันเฮาส้นสามสูตร
อืม
รู้แล้วว่าปูเด่นตัวได้บ้านี่
เพราะว่าเพราะว่าเก้าไม่มาสิบบนเด้ ก็มัน
อืม
อืม มันบ่มาหลักสิบบน
แม่น คันเฮาตามเลขดับมันเลยมาเด่นที่ห้าเก้า
ครับผม
อ่าเขา โอ้
อืม
เด่นที่ห้าเก้าตัวรองก็คือ สามเก้า
อืม
เพราะว่าหลักสิบมันสามกับห้า หลักสิบบนหลักหน่วยบนเม็ดเดียวก็คือเก่า
ครับผม อืม
หลักสิบหลักสิบล่างเม็ดเดียวก็คือเก่า
อืม เอาล่างกับเก้าคือกัน
<laughs> เก้าบนเก้าล่าง
แม่น
โอ
อืม
้
เก้าเนี่ยหลักสิบล่าง
เก้า
อืม
ศูนย์
เก้าดับเก้าหลักหน่วย
อืม
บน
<laughs>
อาจจะงงในยังไง
อืม
อืม
เฮาเฮาเน้นตามสูตรมัน
เอา งงบ่งงก็เห็นตัวเมืองเกิงอยู่นี่ก็พิจารณาเอาโลดเนาะ
อืม อืม
เน้นตามเส้นทาง
อ่าตัวใหญ่ปานนี้พี่น้องได้อผู้ใดที่ตามแนวทางปูสี่สิบครับผมเนาะ อย่าพลาดเนาะปูเอาซับขาหลอกซื่อๆดอกอืม
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าแอดรู้แล้วบาดนี้
อืม
คันปูวางสิ
อืม
<laughs>
นะ
อืม
อ่ะสรุปในพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ เน้นตัวกลับเฉพาะบน
ฝันดีว่าล่ะปู่หรือว่าจังได๋มันบ่ได้
ครับปกติ
อืม
แคปภาพ
บ่ได้หกตัวคือเก่าบ่
อืมแม่นอยู่งวดที่แล้วนะ
<laughs>
ปูที่ได้หลายคักแท้
เออหกตัวเลยกันแขนเลยว่าซั่นเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
งวดนี้บ่ไอเนี่ยบ่ปูนะ
<laughs>
ครับปีนี้ บนกับพระท่านเลยหลุดเด้
ค่ะ
ครับ
สูตรสูตรซุ่มนี้ ตามเฮาเน้นตามสูตรเนาะ
อืม
จะโชคดีบ่โชคดีก็
อืม
เบิ่งเพิ่นน่ะหลังสี่โมงแลง
อ่า วันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าเนาะค่ะปูรุ่นไปน้ำกัน
อ่า หลังสลากกินแบ่งออกแล้วพี่น้องเนาะ
เฮงเฮงเฮงนะคะ
เฮตัวใดแค่นั้นล่ะ
เฮาสองสูตรส้นกันได้ซื่อดอกกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ส้นส้นแล้วมา
โอ้ ชนแล้วมา
บนน่ะนะส้นแล้วมา
ค่ะ